ได้เลยนะ เพราะว่ามันจะแยกประเภทออกมาหมดเลยจ้ะ นี่ เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นงานเด็กเหมือนกัน จะเป็นงานแฟชั่นหน้าหนาวนะคะ ของป้ายแพนด้า เดี๋ยวมารอดูงานว่าจะออกประมาณไหน โอ้โห ชั้นผ้า
จึ้งๆเลย
ขนมิงเด็ก เดี๋ยวหนูเช็คให้
โชว์โชว์
เหมือนยัง ถ้าเกิดว่าแพนด้าล็อตใหม่อะค่ะพี่ คือยังของอะจะยังไม่เข้าเลยนะ ขนมิงเด็กยังไม่เข้าค่ะ ยังไม่เข้านะ ต้องรอประมาณต้นเดือนหรือกลางกลางเดือนอะวันนี้มีงานเด็ก มีงานเอ่อไหมพรม งานฟีดนะคะ เอ้ยไม่ใช่ไหมพรมตีปาก มีงานคอเต่าแล้วก็งานฟีดนะคะ ลูกค้าขา เดี๋ยวรอดูรีวิวได้อะตัวแรกเลยตัวนี้จะเป็น Panda CW ศูนย์ สอง นะคะ ลูกค้าขาเสื้อผ้าเด็กแฟชั่นหน้าหนาว สี่สิบห้ากิโล อุ้ยน่ารักมาก อันนี้คือแบบว่าเตรียมคริสต์มาสได้เลยนะ ตัวนี้น่ารักสุดๆเลย อ่ะเดี๋ยวใส่ไม้ให้น้องใส่ไม้ได้ เอลโมมา
น่ารักอ่ะ
ลูกค้า ทักแชทไม่มีคนตอบน้องแอดมินกำลังไล่ตอบให้นะจ๊ะ วันนี้มีแอดมินอยู่สามท่านรับลูกค้าด้วยลูกค้าขาอาจจะช้านิดนึงนะ รอได้เลยค่ะพี่ขารอได้เลย แม่เข้าเพจไม่ได้เลยค่ะ อ่า เข้าเพจไม่ได้หมายถึงทักแชทไม่ได้หรือว่ายังไงจ๊ะ
เข้าเพจไม่ได้พี่หน้าหน้าเพจเออ
หน้าเพจเหรอคะ
เข้าไม่ได้
อ๋อ หน้าเพจเข้าไม่ได้ มันล่มอยู่เหรอ
เหมือนมันเข้าแบบว่าเข้าไปหน้าเพจแล้วหน้ามันขาวๆอะพี่
อ๋อ หน้าเพจอาจจะต้องรีแล้วก็รอเข้าใหม่เรื่อยๆ บางทีระบบ Facebook มันล่มอะค่ะ ต้องรอรอเช็คใหม่อีกทีนึงนะ อ๋อ โอเค มันขึ้นอย่างนั้น อ่ะ โอเค ลูกค้าดูงานนี้ต่อ ดูงานนี้ต่อนะ ตัวนี้จะเป็นงานแฟชั่นเด็กหน้าหนาว ก็คือต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่ามันจะไม่ได้ออกเป็นแบบว่างานเสื้อทั้งหมดนะคะ ลูกค้าค่ะ มันจะมีทั้งแบบรวมเนื้อผ้าเลย เนี่ยมีกางเกง มีเสื้อ มีกางเกง มีกั๊ก มีคลุมแบบว่าฮูดเมียคือรวมทรงรวมแบบหน้าหนาวไปหมดเลยในกระสอบนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ กางเกงเงี้ยค่ะบางทีเขาก็จะมาเป็นแบบว่าบุขนด้านในนะคะ ก็คือจะเป็นงานหนาวจะเป็นบุขนด้านในประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ สี่สิบห้ากิโลรีวิวหนูส่งให้ฟรีนะคะ รีวิวหนูส่งให้ฟรีเลยลูกค้าขาราคานะ ตัวนี้ราคาดีมาก หนึ่งพันเก้าร้อย บาทจะส่งฟรีด้วยแม่นะ ลูกรีวิวนะ เดี๋ยวหนูให้ดูอีกสักแป๊บหนึ่งก่อน เดี๋ยวหนูขอรอแจ้งรหัส ซี เอฟ อีกทีหนึ่งอุ้ยน่ารักมาก เนี่ยจะมีแบบว่าฮูดเห็นป้าลูกค้า บางตัวก็คือเป็นงานแบบว่าบุนวมมาด้วยนะ ก็คือสามารถลุ้นได้แล้วแต่กระสอบ บางกระสอบอาจเจอกางเกงมากกางเกงน้อย คือลูกค้าต้องลุ้นเลยนะ เพราะว่าเขาจะค้ากันมาเลยสำหรับงานรวมแฟชั่นหน้าหนาวเด็กนะคะ ลูกค้าค่ะ เนี่ยน่ารักมาก งานซิป งานสวมหัว งานกางเกง งานกระโปรง งานบุนวมอะไรพวกนี้คือออกมาหมดเลยนะคะ วันนี้มีเปิดนะคะ ลูกค้าขางานเด็ก งานคอเต่า แล้วก็จะเป็นงานฟีดนะ รายการอื่นๆ เดี๋ยวต้องรอก่อนเขายังทยอยเอาออกมาให้อยู่นะ เอฟ พี เจ ตอนนี้สินค้าหมดนะคะ ลูกค้าขาสินค้าหมดค่ะ ต้องรอล็อตใหม่ประมาณต้นเดือนเลยนะ เนี่ยงานน่ารักมาก อุ้ยอันนี้เป็นแบบว่า
นี่สไตล์เกาหลี
ฟีลแบบ เออ ฟีขนแกะน่ารักมากลูกค้า แบบนี้เลยนะ งานจะออกประมาณนี้ขอลูกค้าที่แบบว่าผ้าหนาๆเลยรหัสนี้ใช่ลูกค้า ตัวนี้งานส่วนใหญ่ก็คือจะเน้นเหมือนที่ตามชื่อรายการเลยเนาะเป็นงานหนาว เขาก็จะออกงานผ้าหนาซะส่วนใหญ่นะลูกค้า ต้องบอกว่าตอนนี้มัน เรียกว่าอะไรอะเมื่อเช้าอะช่วงเช้าอากาศเริ่มเย็นๆแล้วนะ
อุ้ย ไอคิตตี้ตัวนั้นที่พี่ฟ้าเอามามีตัวนี้แน่เลย
เอาเป็นเซตด้วย เป็นเซต
น่ารักอ่ะ
มีเซตติดไปด้วยนะลูกค้าเห็นไหม บางตัวก็คือไปคัดได้นะ ต้องบอกว่าเมื่อเช้าเนี้ยออกมาก็คือแบบว่าช่วงเช้าๆก่อนนะ ลมหนาวดีมาก <laughs> เริ่มมีลมหนาวอากาศเริ่มแบบเย็นๆมานิดนึงแล้วนะ
ใช่เมื่อคืนฝนตกแรง
ใช่ ฝนเริ่มตกอากาศเริ่มเย็น
ฟ้าร้องหนัก
ช่วงต้องบอกว่าปีนี้น้ำเยอะลูกค้า อากาศน่าจะหนาวใครแบบว่าอยู่แบบต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยที่ขายเคยขายงานหนาวดีอะหนูแนะนำปีนี้สามารถทยอยตุนไปได้เลย คาดว่าน่าจะหนาวนานอยู่ปีนี้ ชุดกีฬาแพนด้าเปิดไหมคะ ยังไม่ได้เปิดนะคะแพนด้าเอ่อตัวกีฬาคาร์ดิแกนหนาปานกลางมีไหมหนาปานกลางของหนูมันจะมีเป็นแบบว่าเป็นค้าหนาบางอะไรอย่างเงี้ยได้ลูกค้าค่ะ สามารถขอดูรีวิวหลังบ้านได้เลยนะ
อ่ะ
นี่ตัวนี้แบบแล้วงานเนี้ยลูกค้ามันจะเป็นงานคะเด็กชายเด็กหญิงไปนะอ่ะตัวนี้เดี๋ยวหนูขออนุญาตปล่อยเลยนะ
ปล่อยรหัสเลยค่ะ
คุณแม่ได้ลูกสาวหรือลูกชายคะได้ลูกชายค่ะพี่อ่อนพี่อ่อนละมุนหนูได้ลูกชาย <laughs> ไม่ได้ลูกสาวได้ลูกชายอ่ะ
ถ้า
ลูกนี้นะลูกค้าหนูปล่อยรีวิวส่งฟรีราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าค่ะใครจะรับพิมพ์รหัสเลยจ้าน้องไมค์
ลอลิงศูนย์หนึ่งค่ะ
โอเครอลิงศูนย์หนึ่งมาได้เลย ส่งลาวค่ะส่งนะคะลาวส่งลูกค้าค่ะรอลิงศูนย์หนึ่งมาได้เลยนะลูกรีวิวหนูจะส่งให้ฟรีใครจะรับลูกนี้น่ารักมากแม่
ใช่สวยนะผ้าใหม่เลยพี่พิงค์พี่หญิง
เอาเลยนะ ใช่ งานผ้าใหม่
ผ้าใหม่มาก
ตำหนิก็อาจจะมีแบบว่าเรื่องแบบขุยนิดนึง
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย ใครรับลูกใหม่รอลิงศูนย์ห้ามาได้เลยลูกค้าขาลูกใหม่รอลิงศูนย์ห้านะราคาพันเก้าแม่ไม่ต้องคิดมากนะลูกรีวิวไม่ทันแปลลูกใหม่ราคาพันเก้าร้อยบาทราคาดีมากหนูแนะนำเลยนะคะตัวนี้ทำราคาได้แน่นอนเลยงานสี่สิบห้ากิโลอุ้ยน่ารักมาก เด็กหญิงเด็กชายคือออกเลยในกระสอบนี้นะใครจะรับลูกใหม่นะลูกค้าพันเก้าร้อยบาทรอลิงศูนย์ห้ามาได้เลยนะตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า เอ่อราคามันแบบโคตรดีอ่ะเอาจริงๆราคา พันเก้าร้อย เนี่ยคือราคาโคตรดีเลยแล้วคือคุณภาพงานเขาแบบว่ากับราคาคือเฉลี่ยกันแล้วแบบเลิศนะจำนวนตัวหรอหนูตีให้นะขออนุญาตตีแบบร้อยบวกลบเพราะว่ามันจะเป็นงานหนานะคะแม่ประมาณหนึ่งร้อยบวกลบตัวโดยประมาณนะอาจจะมากน้อยขึ้นอยู่กับไซส์แล้วก็ความหนาความบางของผ้าแต่ละกระสอบด้วยนะหนูเฉลี่ยให้ประมาณนี้เลยอาจจะได้มากกว่าหรือน้อยกว่าต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งนะแต่โดยรวมงานเนี่ยดูดิงานสะอาดมาก
เลิศ งานผ้าใหม่ผ้าสะอาดมาก
ใช่ ผ้าใหม่ผ้าสะอาดเคยเปิดงานดีมากๆค่ะเอ้ยงานดีมากหนาๆสวยๆหน้าหนาวคุ้มราคาดีดีสี่สิบห้ากิโลขอบคุณมากค่ะคุณแม่ขอบคุณมากค่ะตัวนี้มันคุ้มจริงพี่เพราะว่ามันเป็นงานแบบว่าพันเก้าอ่ะราคาพันเก้าแล้วได้คุณภาพงานที่แบบว่าโอเคเลยงานส่วนใหญ่ก็คือเน้นเนื้อผ้าสะอาดนะคะลูกค้าค่ะแบบสวยๆเลย
คือ เหมือนแบบ เหมือนแบบพร้อมขายเลยพี่พิงค์ใช
ใช่
่
งานคือแบบพร้อมขายเลยแล้วแบบแฟชั่นน่ารักมากลูกค้าขาตัวนี้นะลูกใหม่ก็ยังว่างนะใครอยากได้ลูกใหม่ตามไป
ใช่ผ้าใหม่มาก
ซี เอฟ ได้เลย หนึ่งพันเก้าร้อยบาทรอลิงศูนย์ห้ามาเลย
มีกระต่ายห้อยด้วย
มีน้องกระต่าย
เป็นสีม่วง
งานมังกี้เข้าไหมคะมังกี้หนูต้องแจ้งก่อนว่าตัวเนี้ยสินค้าเราจะไม่ได้นำเข้าเพิ่มแล้วนะคะมังกี้ที่จริงๆอ่ะเราไม่ได้นำเข้าเพิ่มนานแล้วแต่ของที่ที่ยังมีอยู่ก็คือจะเป็นแบบสต็อกที่เรายังแบบเคยตุนเอาไว้นะคะลูกค้าคะแต่ว่าล็อตใหม่เราจะไม่ได้นำเข้าเพิ่มแล้วนะสำหรับป้ายมังกี้ใครที่แบบว่าเล่นงานเด็กแล้วบอกว่าอยากเล่นงานเด็กตัวเนี้ยเล่นได้หนูบอกเลยส่วนถ้าอยากได้ถ้าสนใจแบบแจ็คแจ็คเก็ตของเด็กมังกี้ไอเออะไรรหัสอะไรนะ เอ็ม เค ซี หก อ่ะลูกค้าตัวนั้นน่ะหมดแล้วหนูมี เค ดับเบิลยู อี สามศูนย์สี่ จะเป็นงานแจ็คเก็ตราคามันจะสูงขึ้นมาหน่อยนะลูกค้าแต่ว่างานสวยไปดูรีวิวก่อนได้นะงานขนเป็ดยังไม่เข้าเลยพี่ขนเป็ดต้องบอกว่าปีหนึ่งเข้าได้แค่กี่ลูกเองเหมือนรอบที่แล้วมา มีให้จองล็อตหนึ่งมาแค่ตู้หนึ่งอ่ะเขามาแบบสอง สองร้อยสามร้อยลูกน้องมาแค่ลูกเดียวนะขนเป็ดมาแค่ลูกเดียวแล้วก็บางทีก็ไม่มาเลยนะต้องรออัปเดตรายการอีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะอ่ะลูกนี้เป็นไงสวยไหม
สวยค่ะ
เลิศนะเอาจริงงานสะอาดข้างหลังยังเหลืออีกเยอะเลยอะจำนวนแบบค่อนข้างเยอะอยู่เนี่ยงานแบบว่าฟูๆหนาๆเลย
สวยเลย
เนี่ยลูกค้างานแต่งแบบพวกเอ่อเฟอร์แท้เฟอร์เทียมอาจจะมีให้ลุ้นแต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นแบบพวกแต่งเทียมนะลูกค้า สวยๆเลยยีนหนา อ่ายีนหนาไหมคะหมายถึงงานนี้หรือว่า รหัสอื่นจ้ะพี่ รหัสนี้เป็นงานรวมหนาวใช่ไหมคะใช่ค่ะเป็นงานรวมหนาวนะคะพี่มันจะมีทั้งเสื้อทั้งกางเกงทั้งแบบ เสื้อก็คือคะทรงรวมไปเลยเนื้อผ้าก็คะรวมไปเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพวกงานฟีดงานแบบว่าบุขนงานแบบปุนวมอะไรพวกนี้ก็คือคะปนกันไปในกระสอบหมดเลยนะตัวนี้แต่ว่าหนูบอกเลยหนูแนะนำนะแม่เพราะว่ามันน่ารักอะ่ะคือมันเป็นแบบแฟชั่นตามชื่อรายการเลย เราปกติอะเราจะไม่ค่อยคือถ้าเราไปหาซื้อตามตลาดหรือตามอะไรทั่วไปเราจะไม่ค่อยได้เจองานเด็กแฟชั่นแบบสวยๆแบบนี้ดูดีงานปักด้วยป้ายห้อยนะหายากนะลูกค้าที่เราจะไปแบบซื้อของถูกๆแล้วแบบว่าได้งานแฟชั่นแบบประมาณเนี้ยหายากมากเนื้อผ้าก็ไม่ได้แล้วนะลูกค้าแต่อันเนี้ยคือยกกระสอบสี่สิบห้ากิโลแม่ได้ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทอะเอาจริงคือคุ้มมากใครเบิ้ลแปลว่าเราจะปัง
<laughs>
ท่อดังเราต้องปังแน่นอนนะลูกค้าเรียกทรัพย์
เบิ้ลท่อเรียกทรัพย์
เบิ้ลได้อย่าเอากลิ่นควันมานะคะลูกใหม่รอลิงศูนย์ห้ามาขอบคุณมากค่ะลูกค้าค่ะรอลิงศูนย์ห้าพันเก้าอุ้ยล่วง
เป็นเสียงของโฟกลิฟต์เราหรือเปล่า
ฝากหน่อย นี่อ๋อผ้าร้อยโลเราไปแล้วนะคะรถแรงเห็นไหมปังแน่นอนลูกค้าให้ให้รถคอกมารับนะร้อยไม่ใช่ร้อยโลร้อยร้อยลูกเป็นไงได้ยินท่อไหม <laughs> ผ้าร้อยลูกเขาแห่กันไปแบบท่อดังๆแปลว่างานเขาต้องปังแน่นอนนะคะ
เนี่ยน่ารักเกิน
อุ้ยสวยมากนะลูกค้ามีเก็บปลายทางไหมคะเสื้อล้วนมีไหมคะตัวนี้ถ้าเสื้อล้วนอาจจะต้องไปเล่นพวกงานแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตกันหนาวเด็กนะคะลูกค้าค่ะแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นงานรวม
นี่ไงพี่พิงค์ที่มันมีเซต
ใช่น่ารักมาก
งานเซตนี่ก็สองได้เนาะ
ใช่ลูกค้างานเด็กเอาจริงๆขายได้ราคานะเก็บปลายทางจะยังไม่มีนะคะพี่ขาหนูจะมีเก็บปลายทางเฉพาะค่าขนส่งนะคะสินค้าอาจจะต้องชำระเลยนี่งานน่ารักประมาณนี้เลยลูกค้าขา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทใครจะรับลูกใหม่ตามไป ซี เอฟ ได้อ่ะเดี๋ยวต่อไปเอาเป็นวิแม่หนูมีงานเด็กอีกตัวหนึ่งจะเป็นเอ่ออะไรนะงานเสื้อผ้ากำมะหยี่เด็กเหลือแค่สองลูกตัวนั้นน่าสนใจด้วยมีใครสนใจอยากดูต่อไหมงานเด็กให้ต่อเดี๋ยวหนูเปิดงานเด็กให้ต่ออีกลูกหนึ่งนะไหมพรมไหมพรมขนมิงเด็กขนมิงเด็กหมดค่ะลูกค้าค่ะอ่ะเดี๋ยวขอศูนย์ศูนย์สาม ซี มาเลย